สวัสดีทุกคน แอดมีระบบสมาชิกแล้วนะ อย่าลืมไปสมัครสมาชิกกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่ติดตามช่องแอดมาตลอดเลย ขอบคุณจริงๆครับ
พวกเราก็แค่เล่นๆกันนะครับ อย่าถือสาเลยนะครับ ลูกพี่ โอ้ แต่เผอิญว่าเด็กๆที่แกเล่นด้วยอยู่นะ คนหนึ่งก็เป็นหลานสาวของฉัน อีกคนก็เป็นคนรักของฉัน แกอยากจะจะเลือกคนไหนล่ะ เออเออเลยเลยผมไม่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 รู้ครับ เออเออไอโอ้ย เออฟู่หนานเฉิง ฟู่หนานเฉิง ลืมมันไปเถอะ พวกเขาก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรมากมายหรอก เราไปกันเถอะ ออกไปรอจากข้างนอกให้หมด รู้แล้วค่ะ เข้าใจแล้ว หญิงหญิง ทำไมเธอถึงมาทำงานที่นี่ล่ะ ขาดเงินใช้หรือไงฮะ สู่ซื้อ เออ ที่จริงแล้วนะ ฉัน เออรักเขาไปแล้ว ชื่อของเขาคือซุนอี้หมิง เป็นคนที่มีความสามารถพิเศษมาก แต่ฐานะทางบ้านไม่ค่อยดี แค่ฉันอยากจะช่วยให้เขาได้เรียนหนังสือนะ ช่วยอย่างนี้เหรอ ฉันอยากจะช่วยจ่ายค่าเล่าเรียนเขานะที่ยังขาดเงินอยู่ เลยมาทำงานพิเศษ เอ๊ะสูสือ ขอโทษนะ แฟนฉันกำลังหาฉันอยู่ ฉันต้องไปแล้ว หญิงหญิง นี่ ซูซือ คุณชายเหวินเหยียน มีอะไรหรือเปล่าคะ คุณซูซือคบกับนานเชิงแล้วเหรอ ไม่นะ แล้วทำไมคุณถึงมาถามฉันล่ะ เพราะว่านานเชิงห่วงใยคุณมากจริงๆ หลังจากที่คุณยายของคุณเกิดเรื่อง วันนั้นนานเชิงก็เลยไปทุบตีจือหลินนะ ครั้งแรกที่เขาเดทก็คือคุณ และก็ยังถามพวกเราว่าผู้หญิงชอบไปที่ไหนบ้าง แล้วก็ทำการบ้านหาที่เที่ยวสนุกๆมาให้อ่านเยอะเลย นั่นเป็นครั้งแรกที่เขาได้ไปเดทเหรอ ไม่น่าแปลกใจที่หลังจากนั้น อารมณ์เขาถึงได้เสียขนาดนั้นนะกำลังทำอะไรกันอยู่เหรอ อ๋อ ไม่มีอะไรละ แกพูดกันเรื่องเรื่อยเปื่อยเนี่ย เออไม่มีอะไรครับ ลูกพี่ ทำไมลูกพี่มองผมแบบนั้นล่ะครับ ไม่มีอะไรสำคัญหรอก วันนี้จะกลับไปบ้านเก่าไปดูแม่หน่อยไหม อ้าว ฉันก็กำลังจะกลับไปเหมือนกัน แม่ครับแม่อยู่ไหนครับ นอนล้าเหรอครับ วันนี้อาการป่วยของคุณผู้หญิงกำเริบขึ้นอีกแล้วล่ะค่ะ แต่ตอนนี้ดีขึ้นมากแล้ว ตอนนี้หลับอยู่บนเตียงนะคะ ไม่ว่าจะจ้างหมอเก่งๆที่ไหนในต่างประเทศมากแค่ไหน ก็ไม่สามารถควบคุมโรคของแม่ได้เลย แม่ดื้อดึงที่จะรักษา แม่ไม่จะทำแบบนี้เสมอ ไปกันนะคะ เราขึ้นไปข้างบนด้วยกัน วันนี้ฉันตอบแม่ไปว่าจะนอนค้างคืนที่นี่นะคะ แล้วทำไมถึงหน้าแดงนะคะเนี่ย โรคของแม่คุณเป็นโรคอะไรกันแน่ แน่นอนว่าถ้าไม่อยากบอกก็ไม่เป็นไร แต่ฉันคิดว่าถ้ารู้สาเหตุอาจจะช่วยคุมโรคได้ดีขึ้นนะ ฉันเป็นลูกนอกสมรสเลยพวกเขาทั้งหมดคิดว่าฉันเป็นตัวทำลายความสุขของบ้านหลังนี้เนี่ยแต่จริงๆแล้ว แม่ของฉันถูกบังคับให้แต่งงานกับพี่เขยของตัวเอง พี่น้องแตกแยกกัน แม่ของฉันคิดว่าตัวเองเป็นคนผิด แล้วก็กลายเป็นคนบ้า เราแม่ลูกมีชีวิตอยู่อย่างยากลำบากจนกระทั่งมีป้าคนหนึ่งเป็นญาติห่างๆมาช่วยเหลือและปกป้องฉัน เธอเป็นเหมือนผู้มีพระคุณของฉัน เอ๊ะ สสวยมาก ลูกแก้วเรืองแสงดวงนี้เป็นของขวัญที่ผู้มีพระคุณมอบให้ฉัน ฉันเคยเป็นโรคนอนไม่หลับรุนแรงมาก ก่อนหน้านี้ฉันมองมันมาตลอดหลายคืน ตอนนี้ฉันจะมอบมันให้กับคุณ ไม่ได้ ฉันรับไว้ไม่ได้หรอก ซูซือ คุณคิดยังไง เรื่องที่เราคบกันมาจะครึ่งปีแล้ว เออเออฉฉัน เอ๊ะ เอออืมซูซือ นี่คือวันที่เราอยู่ด้วยกันเป็นวันแรก เที่ยวสวนสนุกครั้งนั้น จริงๆแล้วเป็นครั้งแรกที่เราจะไปเดทกันเหรอ ครั้งหน้าถ้าแม่ผมไม่สบาย ให้รีบโทรหาผมนะ อย่าเข้าไปหาแม่โดยตรงมันอันตรายนะ ไม่ต้องพูดอะไรแล้ว ตอนนี้ผมรู้ว่าคุณกลัว
เออ แม่ดีกับฉันมาก จะกลัวอะไรล่ะ แม่เนี่ยไม่เคยทำร้ายฉันนะ อืมอืม ฟู่หนานเฉิง
วันนี้ผมจะไม่ทำร้ายคุณ แค่คุณนอนกอดผม
สูซื้อแต่เข้าไปก่อนเลยนะ เดี๋ยวฉันจะไปหาแฟนของฉันแล้ว โอเค ไว้เจอกันนะ บ๊ายบาย
หญิงหญิง มาได้ยังไงเนี่ย
เอ๊ะ นายไม่ได้อยู่ที่โรงเรียนเหรอ เธอคือใครเหรอ เธอรู้จักแฟนของฉันด้วยเหรอคะ นี่มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมเธอถึงเรียกนายว่า
ก็อย่างที่เห็นนะ ผมกับคุณก็แค่ได้เล่นกัน เท่านั้นแหละ เหมือนล้อเล่นกันนะ ก็เธอหน้าตาแบบนี้ก็คงไม่คิดว่าฉันจะจริงจังกับเธอจริงๆหรอกใช่ปะ
หญิงหญิง หญิงหญิง เฮ้ ขี้ยะ ยังจะมาหลอกลวงหญิงหญิงว่าเป็นนักเรียนอีกเลย ดูอายุนายบ้างนะ แก่ขนาดนี้แล้ว ก็เป็นแค่สัตว์นรกแค่นั้นแหละ
เธอนี่มันไม่ยุ่งเรื่องชาวบ้านจริงๆเลยนะ
อ๋อ ก็เห็นนายเป็นคนยากจนคนนึงนะ ไม่อยากได้เงินแล้วเหรอ ถ้าอยากได้ก็มาเอาไปสิ
โอ้ย
นี่แหละถูกต้องแล้ว จำไว้ให้ดี ถ้าอยากกินอะไรดีๆ ก็ต้องคุกเข่าเข้าไว้ นี่ ไอ้สารเลว ไอ้แฟนบ้าบอเฮงซวย แกมคบผู้หญิงซ้อนหลายคนเลย ไอ้บ้าเอ้ยเลิกกัน ช่วยฉันไล่คนที่ชื่อสุนอี้หมิงที่อยู่แผนกเทคโนโลยีออกไปจากทีซี ฉันไม่ต้องการพนักงานแบบนี้
รับทราบ
ตระกูลฟู่ห้องนอน หญิงหญิงต้องโดนคนชั่วคนนั้นโกง เพราะเธอมีรอยแผลเป็นบนใบหน้าที่เป็นจุดด้อยของเธอ ฉันจะต้องหายามาให้เธอให้ได้ เอ๊ะ ฟู่หนานเฉิงจะทำอะไรเนี่ย คุณไม่รู้สึกมันเหรอ คุยเรื่องงานก่อนได้ไหม ฉันไปเจอราชาคิงมาแล้ว ไปขอยาลบปานบนใบหน้า ถ้าคุณเจอหญิงหญิง คุณเอายาให้หญิงหญิงด้วยนะ แล้วทำไมคุณไม่ให้เองล่ะ ฉันกลัวว่าเธอจะไม่รับมันไว้นะ แต่ถ้าคุณให้อ่ะ เธอจะรับไว้แน่นอน ก็ได้ ผมช่วยคุณก็ได้ แต่ว่าคุณจะขอบคุณผมยังไงดีล่ะ นี่นี่คุณจะทำอะไรอ่ะ ฟูฟูหนานเฉิงจะทำอะไร ช่วยปลดเข็มขัดผมให้หน่อยสิ เอออย่าอย่าอย่านะ เออนี่ฟูหนานเฉิงโทรศัพท์ดังนะ คุณแน่ใจเหรอ ว่าจะให้ผมรับมันนะ สวัสดี เงียบๆหน่อย คุณอยากฟังไหมล่ะ อะไรนะ น้ำหอมเหรอ เอออืม ฉันได้รับมาแล้ว แต่ต้องการอะไรอีกก็ติดต่อผู้ช่วยได้เลยนะ ไม่ใช่คุณไม่อยากให้ผมจับเหรอ ยังโกรธผมอยู่ไหมเนี่ย ร้อนมาก ตัวฉันร้อนจะละลายอยู่แล้ว อ่ะอืมอ่ะฟูหนานเฉิง สู่สื่อเดินพระเอกจัดหนักจัดเต็มขนาดนี้ อาจจะถามแล้วนะ ถาม เอฟ ซี ว่า พรุ่งนี้สู่สื่อจะลุกไปทำงาน ได้หรือเปล่า เรื่องนี้ก็รอตอนต่อไปได้เลยนะครับ บริษัท ซี ซี Group น่าจะปิดได้แล้วละมั้ง ฟู่หนานเฉิงเนี่ย ทำอะไรก็ไม่รู้จักเบาๆสักบ้าง คุณผู้หญิงครับ อย่าลืมมางานวันเกิดนายน้อยตระกูลฟู่ด้วยนะครับ ฉันก็ได้รับจดหมายเธอเหมือนกันแล้วนะ ฉันละอิจฉาเธอจริงๆเลย เธอนี่โชคดีจริงๆเลยนะ ที่รับจดหมายอย่างนั้นนะ นี่เธอจะไปปารีสแฟชั่นวีคได้ยังไงล่ะเนี่ย อิจฉามากเลย พาฉันไปเปิดโลกทัศน์ด้วยได้ไหมล่ะ อย่างนี้ก็จัดงานวันเกิดเหรอ ไม่มีเหตุผลอะไรเลย ทำไมต้องชวนซูเสียนโจวด้วยล่ะ นี่ซูซืออยากไปไหมล่ะ ฉันพาเธอไปได้นะ รู้ไหมว่าเมื่อวานฉันโทรหาใคร ฉันเตือนเธอให้เก็บความคิดที่ไม่ดีเอาไว้ เดี๋ยวฉันรักษา คุณหนูฟู่หญิงหญิงให้หายดี ฉันก็จะเป็นภรรยาของตระกูลฟู่แล้วแหละ เมื่อคืน โทรศัพท์เมื่อคืน โทรศัพท์นั่นเป็น สุสานที่โทรมาเหรอ เธอคงไม่ได้ยินอะไรหรอกนะ <laughs> ไม่พูดอะไรแล้วเหรอ ก่อนหน้านี้ไม่ใช่ว่าพูดเก่งหรอกเลย ร้อยฉันเป็นคุณนายฟู่ก่อนเธอ เธอจะไล่แกกลับไปอยู่บ้านนอก สูซือ ฉันใช้ลูกกรหอมที่พี่ชายให้มาตอนนี้รอยดำบนใบหน้าหายไปหมดแล้วล่ะ ปีนี้วันวันเกิดฉันจัดใหญ่โตมากเลยนะ สูซือ มาด้วยนะ แล้วเราไปทำให้พวกเขาอิจฉากัน ไม่รู้ว่าตาจางสือเห็นใบหน้าของหญิงหญิงที่หายดีแล้ว จะมีปฏิกิริยายังไงบ้าง ห้องจัดเลี้ยงอันหรูหราของบ้านตระกูลฟู่ จัดงานใหญ่โตขนาดนี้ เห็นได้ชัดว่าตระกูลฟู่ให้ความสำคัญกับเจ้าหญิงตัวน้อยคนนี้มาก แบบนี้ก็ดีแล้ว นี่เชียนโร เธอมาได้จังหวะพอดีเลยอะ เจ้าหญิงน้อยตระกูลฟู่ยังไม่ออกมาเลย เธอเตรียมของขวัญอะไรมาบ้างล่ะ มันมีของขวัญที่ฉันทำเองนะ เธอจะต้องชอบแน่ๆ ว้าว เธอนี่ก็ใส่ใจมากเกินไปแล้วนะ นี่มาดูสิ นี่ใครอ่ะ สวยจังเลยอ่ะ สองคนนี้คนไหนคือเจ้าหญิงตัวน้อยตระกูลฟู่ล่ะเนี่ย ฉันเคยเห็นคุณผู้หญิงทางขวานี้มาก่อนนะ แต่ทำไมรอยที่ใบหน้าเธอหายไปล่ะ เจ้าหญิงน้อยตระกูลฟู่จะไปอยู่กับสูสูได้ยังไง แล้วแผลเป็นใบหน้าของนางล่ะ ไม่ไม่มีไม่มีสักอย่างอะ ยาหอมของข้าจะมีประโยชน์อะไรล่ะเนี่ย ฉันชื่อหญิงหญิง เป็นลูกสาวคนหนึ่งของตระกูลฟู่ ขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมงานวันเกิดของดิฉันนะคะ หวังว่าทุกท่านจะสนุกสนานกับงานในวันนี้ค่ะ คุณหนูฟู่ เพื่อนของฉันชื่อเฉียนโร มีของขวัญอยากจะมอบให้คุณนะคะ เอ่อ คุณคุณหนู ดิฉันได้เตรียมยาหอมบำรุงผิวไว้ให้นะคะ ฉันไม่กล้ารับของขวัญจากคุณซูหรอก คุณเนี่ยมันเป็นพวกสองหน้า ฉันไม่รู้ว่าตอนนี้คุณแสดงหน้าไหนไม่ให้ฉันดู แต่ที่ดูรู้เนี่ย คุณเนี่ยหน้าไม่อาย ซูซือไปกันเถอะ เดี๋ยวเราไปทานขนมหวานกันดีกว่า ขนมหวานที่นี่อร่อยมากเลยนะ ฉันให้เชฟทำขนมหวานเนี่ยทำให้เธอพิเศษเลยล่ะ หญิงหญิง วันนี้เป็นวันเกิดเธอ ฉัน ซูซือ ฉันรู้นะ ว่าเธอนะเป็นคนให้ยาแก่ฉัน นี่ลุงของฉันนะไปหาคิงมานานแล้ว ไม่เห็นจะเจอเลย ถ้าเขาทำได้นะก็ทำไปนานแล้วล่ะ <laughs> หญิงหญิง ตอนนี้เธอช่วยฉันเก็บเป็นความลับนะ ฉันยังไม่สามารถเปิดเผยตัวตนได้นี่ตอนนี้นะ ได้สิ สูสือเป็นเพื่อนของเจ้าหญิงน้อยตระกูลฟู่เหรอเนี่ย เธอคงไม่ได้ไปพูดอะไรกับ คุณฟู่หรอกนะ ทำไมต้องเป็นเธอทุกครั้งด้วยวันเนี่ย ดูเหมือนว่ายาหอมจะไม่ใช่ของซูเซียนโร แล้วซูซือได้มันมายังไงล่ะเนี่ย ทุกครั้งที่คิดว่าเข้าใกล้เธอแล้ว แต่เธอก็มีปริศนาใหม่ๆ ให้คุณหาเสมอเลย เอ๊ะ <laughs> น่ารักจริงๆ บอสครับมีปัญหาแล้วครับ มีคนจาก Imperial City อยู่ที่นี่ นี่มันใครอีกแล้วเนี่ย วันนี้มันวันเกิดของเจ้าหญิงน้อยตระกูลฟู่ไอ้บ้านี่กล้าจริงๆเลยอะ ท่านใดคือคุณสูสือแล้วครับ ผมต้องการที่จะพบเธอ